ให้แนะให้แนะนำตัวไหมอาจารย์หรือว่าไง
มา
อาจารย์เอาใหม่ครับ
เนี่ยบัดนี้รหัสที่หนึ่งกับรหัสที่สองอ่ะปนกันได้
สองสาม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายศิรศักดิ์พลดุกองแสงครับ อยู่ชั้นม ห้าทับห้าครับ วันนี้จะมาสอบการอ่านโค้ดของโปรแกรมหุ่นยนต์ครับ int พี เอ ศูนย์ คือการตั้งค่าด้านหน้าซ้าย int พี เอ สี่ คือการตั้งค่าด้านหน้าขวาครับ Void int int รับ ห้าร้อยสิบสอง คือ คือการตั้งค่าแสง void setup คือการเขียนชุดคำสั่งเพียงคำสั่งเดียว ปีกาเปิดคือการเปิดชุดคำสั่ง แอล ซี ดี คือจอแสดงผล หรือว่าจอแสดงภาพชื่อของเรานะครับ สวิตช์หนึ่งพัทคือการทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ ปีกาปิดคือการปิดชุดคำสั่ง void loop คือการเขียนชุดคำสั่งในหลาย ๆ ชุด การปีกาเปิดคือปีกา คือการเปิดชุดคำสั่ง พี อาร์ ศูนย์ Analog คือเซนเซอร์ด้านหน้าซ้าย P พี เอ สี่ Analog คือเซนเซอร์ด้านหน้าขวา if พี เอ ศูนย์ left เอส แอล คือ คือ ถ้าเจอเซนเซอร์ให้เลี้ยวไปทางซ้าย ห้าสิบ millisecond L L leave พี เอ สี่ left เอส อาร์ ห้าสิบ คือการเลี้ยวไปทางขวา ห้าสิบ millisecond L F D คือถ้าเห็นเส้นสีดำให้ตรงไปข้างหน้า หนึ่งร้อย millisecond sleep สิบ คือการหน่วงเวลาทำให้ช้าลง สิบ millisecond ปีกาปิดคือการปิดชุดคำสั่งครับผม
ทดลอง
แต่
สังเกต สังเกตทดลอง
บอกผลนี่คือผล
อะไรครับ
ผล ผลที่เราเขียนนะ
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง
บอกอันนี้คือผลที่เราเขียนโปรแกรม
นะครับ นี่คือผลที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ จะทำจะจะสามารถทำให้หุ่นยนต์วิ่งได้ไปตามเส้นสีดำนะครับ
อะไร